ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธโตโยต้าในงาน Bangkok Auto Salon 2024 นะครับ อยู่กับรถคันนี้ฮะ นี่คือ Hyper F Concept นะพี่เด่งตัวนี้เป็น
ครับผม
Fortuner แต่เป็นรถต้นแบบนะเขาบอกว่า
ฮะ
เอาดีไซน์เอาแรงบันดาลใจมาจาก Hilux GR Sport ที่
ครับ
ทำช่วงล่างใหม่เป็นแบบ Wide Tread แล้วก็ทำ
ฮะ
body ให้มันโหดเลย แต่คราวนี้เอาไอเดียตรงนั้นเนี่ยมาลงกับ
นี่
Fortuner มั่ง
ใช่ครับ ก็พยายามจะปั้นให้ออกมามันเบ่งดู body นะพี่ คือกว้างขึ้น ก็คือตอนนี้ยังเป็นการทำโป่งที่เบ่งออกมา ยังไม่ได้ขยายแบบฐานล้อ
คนละไอเดียกับ Hilux เลยนะ ก็ดีที่ไม่ซ้ำกันคือ
ใช่ครับ
Hilux เนี่ย พอเขาเอาล้อออกมา แต่เขาไม่ขยายตัวแก้ม
ครับ
เขาใช้วิธี ใส่ fender ใหญ่ๆโหดๆ
อืม
เขาบอกว่าจะได้ไม่เหมือนใคร นะฮะไอการขยาย body เป็นอีกแนวหนึ่งธรรมดาไปสำหรับตัวกระบะ แต่พอมาเป็น
ครับ
Fortuner ดีไซเนอร์ของ คนที่ออกแบบตัว
ครับ
Hyper F Concept เขา ลดความสูงลงมาแล้วก็ ขยายตัวฐานล้อรวมถึงขยาย body ออกมานะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้ก็คือ Aerodynamic เขาให้ความสำคัญเรื่องนั้นอย่าง
ใช่
ตัว GR เดี๋ยวพาไปดูเหมือนกันแต่วันนี้เป็นตัวแข่ง
ฮะ
เน้นเรื่องว่าต้องลุยต้องตะกุยนะฮะ พวก กระแทกลงไปนะครับ ระยะปั๊มระยะยืดยุบต่างๆ
ยืดยุบบับ rebound ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ ถ้าทรงนี้คือ
เน้นคือ
Aerodynamic
Aerodynamic เน้นความเป็นสปอร์ตแบบ SUV ที่มีความสปอร์ตเนี่ยพี่
ล้อใหญ่มาก
ล้อขนาดขอบ 22 นิ้ว นี่คือดีไซเนอร์ของทางญี่ปุ่นนะครับ เป็นคนออกแบบ เขาได้แรงบันดาลใจอะไรมาหลาย ๆ อย่างเลยนะ ในการผสมผสานไอเดียออกมาเป็นตัวคอนเซปต์รถของ Fortuner คันนี้เนี่ย คือ
เอา Legender มาทำ
ใช้ เอาตัว Legender ใช่ เครื่องก็เครื่อง 1GD นั่นแหละ แต่ก็เดี๋ยวอาจจะมีการพัฒนาปรับจูนเครื่องไปด้วย อันนี้คือว่ากันต่อในอนาคต แต่ตอนนี้ให้เราเห็นในรูปร่างหน้าตาแล้วก็cosmetic อย่างที่พี่มินพูดก็ถูกครับ เพราะว่าผมได้คุยกับทางดีไซเนอร์ของชาวญี่ปุ่นอ่ะเขาบอกเลยว่าเขาให้ความสำคัญเรื่องค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน aerodynamic ทุกส่วนทุกช่องเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยมีการรีดกระแสอากาศดักลมแล้วก็เอาออกเห็น
เตี้ยกว่า Fortuner ปกติเยอะเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็ตรงความเตี้ยนี่แหละครับพี่คือลดแรงต้านได้ด้วยเขาถึงบอกว่าคันนี้ทำไมถึงเตี้ยกว่าปกติ เพราะว่าเขาช่วยลดแรงต้าน
แล้วชุด part ต่างๆ
โอ้โห
แบบมาแนวพวกรถแต่งญี่ปุ่น Super GT หรือพวก Liberty Walk อะไรเงี้ยเลยนะ
ใช่พี่
ดูดิ ลิ้นด้านล่างนะ
คือ ผมดูแล้วแบบมันอลังการมากแล้วมันดูลงตัวได้อ่ะแบบเหลือเชื่อนะ
ไม่ได้แค่ว่าถ่าง fender หรือเจาะช่องให้เป็นพวก air curtain อะไรอย่างเดียวนะแต่ละชิ้นของเขาเนี่ย
ครับ
ดีไซน์เนี่ยมันจะเหมือนพวก เนี่ยเหมือนตัวแข่งพวกรายการเลอมังอ่ะ hypercar เขาจะแบบนี้
ใช่พี่ ใช่ครับ
เราดูไม่ออกว่าทำไมมันแยกชิ้นกันไม่ติดกันแต่มันเป็นเรื่องของ aerodynamic นะครับ
ผมถึงถามเขาไงว่าปกติ fender อ่ะมันต้องครอบถูกไหมครับพี่ตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังล้อแต่อันเนี้ยคือด้านหลังเนี่ยเขาทำเปิดเลยเพื่อให้ช่วยรีดกระแสอากาศออก
เปิดมาถึงนี่เลย
ลดแรงต้านใช่ฮะ
นะฮะเปิดมาถึงนี่เลยแล้วก็มี fender เล็กๆนะครับเพื่อครอบไม่ให้เหมือนล้อมันเกินจาก
ใช่ครับผม
body รถมากแต่จริงๆมันทางมาเยอะนะ
ครับ
น่าจะเท่ากับ GR Sport เลยปะ
ใช่
ตัว Hilux
ผมดูแล้วเนี่ย ใกล้เคียงเลยครับพี่มินใช้คำว่าใกล้เคียงแล้วกันเพราะว่าตัวเลขตรงนี้เรายังไม่มีเนาะ โหแต่หล่อจริงๆแล้วที่เขาภูมิใจนำเสนอนะที่เขาคิดค้นเป็นวัสดุใหม่นี่ตรงนี้นะครับพี่มีชิ้นนี้
ชิ้นนี้เหรอ
ครับกับชิ้นนี้เนี่ย
เป็น upcycle อ่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อ ก็ลวดลายมันเท่ดีนะเป็นเหมือนพวก
เท่ดี
เป็นเหมือนพวกอัญมณีอ่ะ
เหมือนลายพรางเลยนะ
เพราะว่าพี่ว่ามันเหมือนหินน่ะเหมือนลาย
ใช่ก็ดูมี
ชั้นหิน
layer ด้วย สวยแล้วดูไฟหน้าดิสีเหลืองเหมือนแบบสไตล์รถ GT เลยไหมพี่
อันนี้ก็ต้องเป็น GT 300สีนี้
ใช่
GT 300ไปเลย
ดูแบบ
นะฮะมาชมตัวจริงได้ เขาก็ไม่ได้ห่วงนะแค่ว่าอย่าไปเหยียบเพราะว่ามันไม่ใช่บันไดขึ้นรถตัวนี้มันเป็นพวก
นี่นะ
ชุด part skirt เกี่ยวกับ aerodynamic เนี่ยที่ครอบเนี่ย
ครับ
เหมือนพวก LMP1 พวกรถที่เป็นรถ hypercar รถเลอมังอ่ะเนี่ย นี่ฮะ มาดูตัวจริงได้
เป็นไง
ข้อเป็นอย่างนี้ชื่อเขา Hyper F Concept
ภายในสุดยอดนะพี่ เบาะเนี่ยเป็นรถซิ่งเลยเป็น bucket seat 4ตัวนี่คือเป็นคอนเซปต์รถ
เบาะพวงมาลัยนะครับ Sabelt ของตัวแข่งเลยครับ
ไม่ใช่รถ ครอบครัวแล้ว เป็น Hyper SUV
ตัวนี้เป็นคอนเซ็ปต์
ไง
เฮ้ยถ้านั่งอย่างนี้ก็เท่นะ เป็นไอเดียนะสำหรับใครที่ใช้
เท่พี่ ฮะ
Fortuner แล้วเป็นสายซิ่งอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าอยากจะนั่งแยกกันแบบนี้ใส่เบาะที่เป็นเบาะตัวแข่งเนี่ย
ใช่แล้วผมถามว่าทำไมถึงใส่เบาะมาแค่4ตัวเพราะว่ารถคันนี้มันจดทะเบียนเนี่ยมาได้
อันนี้ใส่ของ Sabelt
จริงๆมันมีเบาะเดิมเนี่ย3แถวถูกไหมก็จะนั่งได้7คนเขาบอกว่า ก็ไม่ได้เน้นครอบครัวแล้วไง นะ แล้วมาดูนี่ด้านท้ายพี่
นี่ฮะท้ายรถเขา
กันชนด้านหลังเนี่ย big bumper โหนี่ เห็นไหม
คือต้องดูภาพแบบว่า
พี่ดู
จากคอมพิวเตอร์นะว่าไอชิ้นส่วนพวกนี้เนี่ย
ฮะ
มันช่วยเรื่อง aerodynamic แล้วก็เรื่องของอาจจะมีเรื่องของ downforce ได้อย่างไรนะ ดูดีไซน์ดิ
ใช่
นะครับไม่น่าเชื่อว่าดีไซน์แบบนี้มันอยู่ใน Fortuner ได้ด้วยนะครับ
เห็นไหมพี่ แยกออกมาเลยนี่
เฮ้ย
ไหนนี่เป็นชิ้น
มีเขาตรงนี้อีก2ชิ้น
นี่ก็ช่วยเรื่องกระแสอากาศ ลด turbulence จากด้านบนอากาศด้านบนหลังคา
อ๋อ
แล้วก็ตัวกันชนเนี่ย พี่เห็นอย่างนี้เนี่ยเขาเป็น2ชิ้นนะ เป็น double
อ๋อทำ double ขึ้นมา
ใช่ครับผม
นี่ไฟเบรกแบบพวก รถ hypercar
ก็นี่ไฟเบรกเขาก็บอกว่าเอามาจากตัว Supra GR นี่ โอ้โห
ทำขายเลยไหม
นั่นน่ะดิ
มันเตี้ยมากนะ
ผมไม่อยากได้เลยนะ
มันเตี้ย
พอเห็นแล้วแบบ
มันเตี้ย
เฮ้ย
คิดไปใส่รถตัวเองเหรอ
กล้าคิด ใช่พี่ยก part ทั้งชุดเลยเนี่ย มาใส่ โห
เออว่ะเท่มากเลย
สุดมาก แบบฉีกกฎหลาย ๆ อย่างอ่ะ แต่เหลือเชื่อว่าได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ดีด้วยนะ
อืม
ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะโหสุดจริง
นี่ drop ช่วงล่างลงมา
ครับ
เฟี้ยวเลย
ก็ช่วงล่างเนี่ย ในรถแข่งเนี่ย เขาจะใช้โช้คอัพแบบ T-way ก็คือ 3 ทางบายพาส
อืม
ตัวเนี้ยเขาใส่เป็นแบบ two way พี่ sub tank
อืมอืม
พี่วินเห็นอะไรไหม เฮ้ย มันเห็นขอบกระจกเลยนะ ถ้าตัว Fortuner มันจะต้องมีตัวชิ้นปิดนี่นะครับพี่
อ๋อเหรออ๋อ
ปิดแถบนี้ แต่ตอนนี้เขาก็ดีไซน์เอาไปอยู่ในตัวนี้เลยเพื่อให้มัน
เอาไป ติดอยู่ที่ประตูท้าย
รีด ใช่
อ๋อเอาตัวครอบมาอยู่ตรงนี้
เฟี้ยวไหมล่ะ เออ ครอบไปเลย ผมดูแล้วเนี่ย ความสูงนะ จากสายตาที่ผมคาดคะเนนะ จากรถตัวเอง น่าจะลงมาต้องมี3นิ้วอะสุดนะ
มาชมตัวจริงได้นะครับ เริ่มที่จะ คิดแล้วว่ามีความสำเร็จจากตัว Hilux GR Sport นะแต่จะเป็นพวกกระบะแบบ hypercar เลย แต่คราวนี้
Hyper F เห็นไหมนี่แล้วก็วัสดุ
นะตัวนั้นเป็นกระบะGR Sport นี่เป็นตัวซิ่งตัวลุยแบบว่า Dakar Rally ตัวนี้มาแนว แบบว่า hypercar นะฮะแนวแบบว่าจรวดทางเรียบ
แหมวัสดุใหม่
วัสดุเท่นะไลฟ์ไซเคิล
สวยนะ เอาไปทำเป็นแก้มเป็นฝาท้ายสวยเลยนะพี่ไม่ต้องทำสีก็ได้นะ
ต้อง
ติดคืนให้เขาก่อน
มาชมตัวจริงได้นะครับโหดเลย122 นิ้วก็นอกจาก เปิดตัวเป็นครั้งแรกในงานแล้วเดี๋ยวงานพวก Toyota Motorsport เนี่ยเห็นว่าจะเอาไปโชว์ด้วย
ใช่ครับ
Racing Mania ต่างๆนะ
ก็เดี๋ยวสนามที่บางแสน
ก็จะไปเจาะโชว์เหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ
ไปชมตัวจริงกันได้นะครับที่บางแสนชลบุรีนะสำหรับ Hyper F Concept F ก็ย่อมาจาก Fortuner เขาอยากจะทำ
ถูก
Fortuner ให้มันแตกต่างขึ้นไปอีกนะฮะ แต่ถ้าเกิดมาเดินบูธโตโยต้าในงาน บางกอกออโต้ซาลอนนะครับยังมีรถหลายๆรุ่นนะฮะแต่ผมอยากจะพาไปชมคันนี้นี่เป็นตัวแข่งนะของรายการ
ฮะ
Asia Cross Country ของทีม Toyota Gazoo Racing Thailand นะครับ
โอ้โห
นี่
อืม
ก็เอาตัว Hilux Revo GR Sport ตัวนี้ตัว GR นะ
ครับ
ไม่ใช่ GR ธรรมดาด้วยเป็น
อือฮึ
GR ไอตัว
ตัว GR Sport อ่าฮะ
Second Gen เนี่ย GR ตัวใหม่ ตัวนี้เป็นตัว Wide Tread แล้ว
สวยว่ะ
หน้าแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็ partner เขาไอชิน TCD Asia Motul TJM ก็พวก น่าจะ snorkel ตัวนี้คงให้ TJM ทำให้ดีไซน์นะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าตัวแนบเนี่ยใช่เลยดีไซน์แบบของ TJM เขา
แต่มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ shock absorber อ๋อเป็น Öhlins นะครับ ตัวแข่ง
Öhlins หน้าหลังครับพี่
Öhlins แล้วแต่นะ บางค่ายแต่คันนี้เป็น Öhlins เนี่ยล้อยางโหดๆเลย ล้อลายนี้ก็เป็นลายปกติของตัว GR นะครับ แต่ยางเนี่ย ถ้าคุณซื้อ GR Sport ไป มันจะได้ยาง BF Goodrich แต่ตัวนี้ตัวแข่งพันธมิตรเขาเป็น Dunlop
อื
ลาย GR นะ
ม ครับ
สปอยเลอร์ข้าง แล้วก็นี่ฮะ แล้วดูอุปกรณ์ของมืออาชีพเขาทำ rack ติดตั้งยางอะไหล่นะฮะล้อยางแล้วก็สายรัดแล้วก็นี่แม่แรง
โอ้โห
ปั๊มลม สำคัญ winch ตัวนี้เป็น winch ของ TJM อ่ะช่วงล่างใช้
โอ้โห
Öhlins เนี่ยแต่เนี่ยมาใช้รอกใช้
Öhlins ทั้งคัน
winch ของ TJM นะครับ
TJM อ่า
เป็น winch เชือก
ครับ
โอ้โหแบบว่านี่ฮะจัดเต็มเลยปีนี้คงหมายมั่นปั้นมืออย่างมากนะครับสำหรับทีมโตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์
โอ้โห
นี่ครับ โอ้โห โหดเลยเพราะว่าเพลาเขาใหญ่อยู่แล้วสำหรับตัว GR Sport แล้วก็เห็นไหม มีแผ่นเหล็กนะฮะเป็น
ครับ เป็น
cover นะครับตัว
เป็นเพจกันกระแทกเหรอครับพี่
กันกระแทกของตัวเพลาอีกดิสเบรก4ล้อนะครับแหนบด้านหลัง ตับแหนบ
อืม
โอ้โห กี่ชั้นมาเนี่ย
ห้าหกแผ่นโอ้โห
แหนบ6แผ่น แหนบ6แผ่นครับนะ Öhlins สักแท้งนะครับสำหรับตัว shock absorber
แต่ดูก็ไม่ได้แข็งนะพี่เนี่ย โน้มโน้มยุบยาบเออ
ไอ้นุ่มอยู่แล้ว คือ
เขา
มัน
เก็บแรงสั่นสะเทือนนะ
นี่มันหนุนมาให้สูงด้วย แล้วก็เดี๋ยวของ Öhlins เนี่ยมันเหมือนขับบนปุยเมฆอยู่แล้วนะครับ นอกจากรถที่เป็นคอนเซปต์นะฮะของ Fortuner แล้วมีตัวแข่ง GR Sport ในรายการ Asia Cross Country มาจอดโชว์นะครับ รถแข่งอื่นก็มีนี่
ฮะ
Yaris Ativ One Make Race ตัวนี้ก็ฮิตมากดาราลงแข่งกันเยอะนะครับ
ครับ
ไปชมกันได้คือเดี๋ยวเขาจะมีแข่งโตโยต้า มอเตอร์สปอร์ตเนี่ย4สนามเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีภูเก็ตมีเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาติดตามดูได้สนุกบรรยากาศงานแข่งจริงๆ มันไม่ได้มีแค่รถแข่งโตโยต้าอย่างเดียว partner พันธมิตรอื่นกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับโคราชอัลติสนะตัวนั้นก็เป็น
ครับ
One Make Race
เป็น one make race ฮะ
รายการนั้นก็สนุกนะครับขับเคี่ยวกันนะฮะ ในบูธโตโยต้ามีอะไรอีกอ่ะเดี๋ยวพาไปชม อีกคันนึงแต่งขึ้นนะ
หล่อนะ
ยาริสถ้าเกิดไม่ใช่ยุคแบบยุครถไฟฟ้าอะไรเข้ามามากมายนะ พี่เชื่อว่ายังไงก็ขายดีไปต่อนะ
ผมยังชอบอยู่เลยนะ body
ในยุคนี้ใช่ครับ ตัวนี้ เครื่องอะไรเงี้ยโอเคหมดเลย
ครับ
ยาริสตัวนี้นะครับ มันเป็นตัว Big Minor Change เปลี่ยนหน้า
อืม
นะมันยังไม่เป็นไม่ได้ใช้เครื่องเกียร์ของตัว Ativ นะตัวนี้ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างน่าเล่น แต่ราคายังแข็งอยู่
นะ
แต่ยุคนี้เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้ามัน กดมันหั่นราคาลงมาถูกมากนะฮะ
<laughs> ใช่
กระแสก็เลยอาจจะไม่เปรี้ยงป้างนัก แต่จะบอกเลยว่าเป็นรถที่แต่งขึ้นแล้วก็เป็นรถน่าใช้อีกรุ่นหนึ่ง
ดูแลรักษาง่ายด้วย เติมน้ำมันแล้วก็เข้าเช็คระยะตามรอบไม่ต้องมีอะไรจุกจิกเลยเนี่ยอันเนี้ยนะ
ถ้าไม่ได้วิ่งเยอะมีรถพวกนี้ติดบ้านไว้สบายใจครับ
เออ ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกที่มาโชว์ในงาน นะนี่แชมป์แต่งขึ้นมาก
นี่ ตัวเลโก้
แชมป์ของเม้งกันยางนะคันนี้
เป็นไง โอ้โห
แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เป็นของ ESC นะฮะเนี่ย
ไอ้ไฮลักแชมป์เนี่ยแต่งสไตล์ไหนก็สวยนะพี่
เครื่อง แปลกนะรถดีเซล 2.4 นะครับ ก็ทำมาให้ใช้งานแต่ฮิตมาก
ฮะ
เอามาแต่งกันนะครับ
ใช่ครับ
ดู เนี่ยฮะ
โอ้
อันนี้แต่งโดยสไตล์แบบว่า street หน่อย
แบบ อ่า
โดย ESC นะครับ อันนี้ clean นะ
ใช่ก็ดูคลีนคลีน
ฮะเอา fitment สวยๆลงมา
อืม
มาดูได้นะครับที่บูธโตโยต้า
ร้อนล้นนิดนิดอืมอืม
เนี่ยตัวนี้เป็นแชมป์อันนี้ก็ใช่นี่
นี่
อันนี้ก็แชมป์เหมือนกันนะครับ ของเม้งแต่จัดเต็มนะ ดู
โอ้โหอินเตอร์
อินเตอร์ของการเรตนะฮะ part คาร์บอนนะครับ
ฝาคาร์บอนลิ้นคาร์บอน
นี่ท่อออกข้าง เมื่อกี้คันนู้นออกคู่หลังนี้ออกข้าง
โอ้โห เป็นไง
นี่ โอ้โหน็อตนี่
โอ้
ถังไนตรัสอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย โอ
part ไทเทเนียมทั้งหมด้โอ้โหแต่งนี่แบบว่ามูลค่ามหาศาลท่วมรถ
นี่คือ
ได้รถหลายคันเลย
ย้ายระบบระบายความร้อนหม้อน้ำเอามาไว้ด้านท้ายนี่คือสไตล์รถแข่งรถ racing เลยนะเนี่ย
ใช่
โหโหดอ่ะเดี๋ยวผมว่าสักพักต้องมีสไตล์ไปสาย drag อีกเชื่อไหมไอหัวแชมป์เนี่ย
คันนี้นะ
นะผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
ขับหลังอยู่แล้วด้วย นะฮะ
อืม
มาดูกันได้นะครับ แล้วก็ยังมี เฮ้ย เอาเวลอสมาแต่งอ่ะ แต่เป็นแนวแบบว่า
โอ้ จะ
ซาฟารีเป็น
มันจะเป็นสไตล์ cross country ไหมพี่หรือจะเป็นเลโทรก็ได้นะเออ
เรโทร ถ้าเกิดฝามาอย่างนี้เรโทรนะ
นะแล้วดูสีเขาเนี่ยเป็นสีแบบโทนเลโทรเลยเนี่ย
มีหลักนี้อันนี้น่าจะติดสติกเกอร์นะครับ
โอ้
นี่สี two-tone retro เฮ้ยเวลอสก็มาเว้ย
มาได้นะทางนี้เออแต่งสไตล์นี้
มาได้ นะครับ มาชมได้เนี่ยดู ใส่ สปอตไลท์ของ TJM นะครับ
อืม
TJM ตอนนี้นี่ เรื่องของอุปกรณ์ camping แล้วก็ออฟโรดเขามาแรงจริง
โอ้โห ชอบจริง
แล้วก็มีZ Edition ตัวนี้ก็แต่งให้ดูนะครับ
ใช่
ตัวนี้ก็เป็นตัวขาย นี่ Z
โอ้โห
นะตัวนี้เป็น Z ใหม่นี่ถ้ากระจังหน้าแบบนี้คือ Z ตัวใหม่ ตัวนี้คือ Z Edition นะฮะราคา 740,000นะครับ เดิมๆได้กระจังหน้าได้ไฟแบบนี้สีโลโก้อะไรอย่างเงี้ยสีพวกนี้แต่อันนี้เปลี่ยนล้อยางแล้วก็ใส่สเกิร์ตรอบคันเฉยๆแล้วก็ทำสติ๊กเกอร์สี
ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ไปทำสีนี่
two-tone สาดเอ้ยนี่สาดสีป่ะ
สาดสี ใช่ครับ สาดสีเลยครับ
อันนี้แต่งโดย AZC เหมือนกัน
เออ
นะครับ
ตัวเตี้ย Revo นี่ก็แต่งหล่อนะ เวลากดไปใส่ล้อได้ fitment ดีๆ
มีที่เหยียบขึ้นรถด้วย ตัวนี้แต่งเป็นสไตล์ยีราฟแคะครับสำหรับ Revo D Z Edition นะฮะนี่แต่งโดย
อืม
s c s c นี่เขาก็ทำชุดแต่งแล้วก็ทำพวกหลังคากระบะเนี่ยแต่งเยอะเหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ก็ทำให้ s c เขาออกแบบเนี่ยฝาหน้าของ Monza Factory ล้อเลนโซ่นะครับกระแสประชาคมการแต่งรถของ Hilux Revo ก็กำลังมาเช่นกัน
นะ
นะ
สวยจริงๆนะ
ราคาไม่แพงด้วยนะ
ครับ
ของ Monza นี่ เล่นได้เลยใช้ได้เลยครับ
จริงพี่
มีหมดเลยนะฮะของแต่งแล้ว Monza เนี่ย ถ้าเป็นรถโตโยต้าเนี่ย มีหมดนะ ตัวเล็กตัวใหญ่ รถเก๋งอะไรเงี้ย
อือฮึ
พวกฝาคาร์บอนอะไร part คาร์บอนเขามี
อืม
นะครับ โดยเฉพาะตัว Hilux Revo แล้วก็ Fortuner หาใส่ได้เนี่ยสวยมาก
ครับ อ่ะ
ดูลายเขาดิ
ใช่เออแล้ว
คุณภาพในการทำ
ลายผ้าเขามีหลายลายด้วยนะพี่นะ
ใช่ครับ คือหม้อออโต้เคปมันต้องแบบมาตรฐานจริงๆระดับแบบว่าทำชิ้นส่วนเรือเลยอะไรเงี้ยมันถึงจะสวยอย่างนี้
อืม โห แล้วไม่ได้สวยแค่ภายนอกนะ เปิดฝาแล้วดูใต้ฝาเนี่ย ผมเห็นงานเขาเก็บดีจริง
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบูธโตโยต้าในงาน
อืม
Bangkok Auto Salon นะ ใครว่างก็แวะมาชมกันได้ ใครไม่ว่างก็ดูคลิปเรานี่แหละ ผมมินกับพี่เด่งจากDriveAutoBlog ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ